ยำบักม่วงสูตรใดนี่ลูกพี่ สูตรเชปเซี้ยงบ่
เอ้ย ก็ต้องมีส้มวะ
เบ้ย เฮ็ดคือเชฟแน่ <laughs> สิเอาคือบ่ได้ติ
ว่าสามฤดูแท้
เอา ไอ้เด่นลาวไปฮอดทีปใดเหรอ
ลงแล้วบ่ เขาให้ลงเขาแล้วบ่
ส้มเป็นตาคือบ่ได้ลูกพี่
คือรสชาติหวานส้มนี่แหละ
ส้มซิมเบิ่ง
<laughs>
ส้ม
ขนาดมันสุก สูว่าหน่วยเหลืองๆ มันสุก มันก็ยังส้มเนาะ ผสมใส่กัน ซาวใส่กันกับตัวส้มแน่บ่ส้มแน่ บ่ฮู้ว่ามันสิส้มหรือสิหวาน
เพื่อนผมบ่มีหยัง
บ่ฮู้ล่ะ สีอันนี้เนี่ยมันสิบ่คือของพ่อใหญ่นี่ มึงว่าบ่เปรียบ คือของพ่อใหญ่โพดต้น
เออ บักม่วงอิหยังอั่น สีชมพูอยู่บ้านที่เฮาไปเอาเขาไง
ตอนนั้นน่ะมันเขาเด้อ อีหยังวะ ชื่ออย่างม่วนพุ่นเด้อ ชื่ออีหยังวะ มันสีชมพูเบิดหน่วยน่ะ
เออ อันนี้บักม่วงอิหยังลูกพี่
นี่ยังทศกัณฐ์
เออ ทศพลอิหยังเพิ่น
เอามาฝานอีก
มีพระเวทว่าติลูกพี่เสียง <laughs> ถามกวน ตอบ ถามเราอย่างกวนเนี่ย เบยเบยเบย ถ้าฝานเปียกมา เออ นี่ขาวอยู่ว่ะ
ชิมเบิ่งก็ฮู้ดอก
แต่มันสิมันหรือบ่มัน เบิ่งเนื้อคือเป็นตามัน แต่สับใส่กันเลย ซาวๆ ใส่กันเลย
ชิมเบิ่งส้มบ่
โอ้ บ่ส้ม คะแนนมันสี
กินบ่ส้มบอกเลยสิได้หยุด
เป็นจั่งใด
มันบ่เข้ากันเด้
โอ้ ส้มใส่กันมันก็เข้ากันอยู่
<laughs>
เอาไปปล่อยไว้เฮียนเสี่ยง
นี่หยังเนี่ย
เสียผาแล้วอย่างไรลูกพี่เสี่ยง มุนเบิดแล้ว
นี่น่ะปลาแดกซิลิคอนนี่ใช่ไหม
ตักเอาในกระปุกยื่นไปเลย
ใส่หยังแน่นี่ลูกพี่
ใส่ชูรสแล้วเนาะ ใส่ข้าวคั่ว น้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลเฮี้ยงไว้บ่เนาะ ข้าวคั่ว นี่มอนบ่อยู่บ่ได้คุย เป็นเฮียนดีกว่าปะ แล้วตัวนี้ใส่จักหน่อยนะ อันบ่ทันเข้า เราไปเอาเฮียนข่อยก็ได้
เออ
ถ่าแป๊บนึง
ใส่หอมนี่ ขั้นตอนสุดท้ายแม่นบ่นี่
แม่น คือว่าตัวนี้แหละพระเอกในงาน
เด้อ
เพราะตัวนี้มันสิทำให้รสบักม่วงกลมกล่อมเข้าไปในเนื้อบักม่วงครับ มันเข้ากันโดยอัตโนมัตินะครับ
เด้อ เชฟเสี่ยงอธิบายอย่างดี
ชิมให้เป็นนี่เบิ่งก่อนน่ะ ชิมให้เอฟซีเบิ่งแหน่ มีคนเบิ่งพอ 10 คนซั่นบ่
เด้อ ตาปวก <laughs> ตาปวกก็บ่คือไผหรอก
อ้าว ลุยบัดนี้ครับ อย่ากินมือมันคัก เอามันบ่ เอาลุย มาเด้อ มาเด้อ มะม่วงนะ
โอ้ สูตรเชฟเสี่ยงครับ
ชิมคำใหญ่ๆ ก่อนน่ะ
เรียบร้อยครับ
สมได้ใจดีพี่น้อง
เป็นไงรสชาติเป็นไง
รสชาติกลมกล่อมครับ คืออีสานบ่ลงหน่อยเด้อ หวานจ่วยๆ ลง เฮ้ย เราลืมหมดสั่งมาเนี่ย
เอามาอยู่ โอเคครับ คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวเชฟเสี่ยงเฮ็ดบักม่วงสู่กินครับ ยำบักม่วง